สวัสดีค่ะ ติดตามสถานการณ์การสู้รบในพม่ากันค่ะ ฝ่ายต่อต้านทหารสกัดโจมตีรถขนเสบียงของกองทัพมินอ่องหล่ายเป็นรถพ่วง 10 ลำ ทำให้มีผู้เสียชีวิตทันที 6 คนและบาดเจ็บสาหัสอีก รายงานสื่อสำนักข่าวระบุว่า โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2567 ตรงจุดบริเวณนัดเยการ อำเภอชองอู ภาคสกาย PDF บอกว่าในช่วงวันเกิดเหตุทหารพม่าได้ขับรถเป็นรถพ่วงขนาด 10 ลำ ขนเสบียงเต็มลำรถออกจากอำเภอสกาย รถกระบวนทั้งหมดได้วิ่งผ่านเส้นทางนัดเยการอำเภอชองอู ซึ่งระหว่างทางนะคะ ฝ่ายต่อต้านทหารติดตามกระบวนรถของกองทัพทหารพม่าและเฝ้าติดตามบนเส้นทางชองอูภาคสกาย ซึ่งเป็นเขตควบคุมของฝ่ายต่อต้านอีก พอมาถึงจุดเกิดเหตุ PDF ที่รอดักซุ่มโจมตีข้างพรมหญ้าเริ่มจุดชนวนระเบิดใส่รถกองทัพทหาร รถคันที่ 6 โดนระเบิด 2 ลูก ทำให้ทหารที่อยู่บนรถเสียชีวิตทันที 6 คน พร้อมเสบียงอาหารรถได้รับความเสียหายอีก ทั้งนี้มาจากความร่วมมือของกองกำลังปกป้องท้องถิ่นฝ่าย PDF กองพัน 24 กองพันที่ 1 และฝ่าย PDF มงยาค่ะ กระบวนรถขนทองแดงกองทัพมินอ่องหล่ายถูกขัดขวางโดยฝ่าย PDF รายงานสื่อสำนักข่าว RFA บอกว่าเหตุการณ์นี้ฝ่ายกองทัพมีผู้เสียชีวิต 12 คน บาดเจ็บสาหัสเป็นอย่างน้อย 10 คนด้วยกันค่ะ เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมากระบวนรถบรรทุกทองแดงจากโครงการทองแดงและปันตอง อำเภอซาลินจี จังหวัดสกาย ถูกกองกำลังต่อต้านทหารเปิดฉากขัดขวางทุ่มระเบิดบนเส้นทาง ทำให้ทหารรักษาความปลอดภัยได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก กระบวนรถทหารทองแดงจำนวน 5 คัน และรักษาความปลอดภัยอีก 2 คัน ถูกโจมตีด้วยอาวุธขนาดเล็กรวมถึงระเบิดอีกด้วย บนทางหลวงมงยาชองอู ฝ่าย PDF บอกว่าจากการโจมตีรถขนทองแดงบนเส้นทางนี้ ช่วงที่ผ่านมากองทัพมินอ่องหล่ายรีดไถเงินจากเส้นทางระหว่างมงยาจังหวัดมันตะเลสร้างความเดือดร้อนต่อประชาชน ดังนั้นฝ่ายกองกำลัง PDF จึงเปิดฉากขัดขวางรถขนทองแดงรวมถึงรถรักษาความปลอดภัยด้วยการเปิดฉากโจมตีระเบิดทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 12 คนและบาดเจ็บสาหัสอีก 10 คนค่ะ และยังมีข้อมูลเพิ่มอีกว่าทหารที่บาดเจ็บสาหัสตอนนี้กำลังส่งไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชองอูเบื้องต้นค่ะ นอกจากนี้ฝ่ายปกป้องประชาชนให้ข้อมูลอีกว่ารถขนทองแดงกองทัพมินอ่องหล่ายถูกโจมตี 3 ครั้งต่อเนื่องภายในวันเดียว แม้โจมตีทหารต่อเนื่องบนเส้นทางนี้กองทัพทหารพม่ายังขนทองแดงผ่านเส้นทางจังหวัดมงยวาและมันตะเลอีกค่ะ พร้อมหน่วยรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนา แม้โจมตีบ่อยครั้งกองกำลัง PDF บอกว่ารักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนาและยังมีข้อมูลอีกว่ารถทั้งหมดที่ขนทองแดงและอุปกรณ์ทั้งหมดนั้นเป็นของจีนอีกด้วยค่ะดังนั้นจึงต้องรักษาความปลอดภัยและปกป้องจีนอีกด้วยทางสื่อสำนักข่าว RFA ติดต่อสอบถามไปยังเจ้าหน้าที่ทหารมินอ่องหล่ายอูยุนเวแต่ก็ไม่มีการรับสายหรือไม่ได้รับคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมากระบวนรถขนทองแดงถูกโจมตีอีกเป็นครั้งที่ 3 ภายในเดือนนี้ทหารพม่ากล่าวว่ามีการรักษาความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมตามทางหลวงระหว่างมงยัวและจังหวัดมันเดเลสำหรับการขนส่งยานพาหนะบรรทุกทองแดงทั้งหมดเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 17 พฤษภาคมรถขนทองแดงและแปตองถูกขนส่งไปยังจังหวัดมันดาเลย์ทางถนนอย่างน้อย 5 ครั้งเกือบทุกครั้งฝ่าย PDF เปิดฉากทุ่งระเบิดทำให้หน่วยรักษาความปลอดภัยมีทั้งผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัสทั้งนี้เมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาชาวจีนเกือบ 80 คนที่มาสถานที่ทำงานของบริษัท Chinese วังเปอร์และเยงชี่คัมพานีซึ่งโครงการทองแดงตั้งอยู่ในและแปตองและคนในพื้นที่กล่าวว่าพวกเขาพยายามดำเนินโครงการต่อไปอีกด้วยเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะประชาชนภูมิภาครวมกัน 44 องค์กรออกแถลงการณ์เรียกร้องให้ยุติความพยายามในการรีสตาร์ทโครงการขุดทองแดงในพม่าอย่างไรก็ตามค่ะจนถึงขนาดนี้ทหารพม่ายังคงรักษาความปลอดภัยรถขนทองแดงให้กับทรัพย์สินวัตถุของจีนจนถึงขนาดนี้ค่ะนอกจากนี้ทัพเสริมกองทัพมินอ่องหล่ายกองพลขนมาด้วยรถดำจำนวน2ลำถูกสกัดโจมตีจากกองกำลังชาติพันธุ์ทำให้ทหารมินอ่องหล่ายเสียชีวิตถึง6คนบาดเจ็บสาหัสอีกรายงานสื่อสำนักข่าว The Voice of Spring รายงานว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาทหารพม่าได้เสริมกำลังโดยการใช้รถดำขนตั้งแต่กองพล 55 และกองพล 77 รายงานไม่ได้ระบุถึงจำนวนที่ขนมานะคะแต่ได้ใช้รถดำจำนวน2ลำที่ขับเคลื่อนผ่านเส้นทางอำเภอกอกเร็กจังหวัดเมียวดีฝ่ายกองกำลังชาติพันธุ์จึงขัดขวางด้วยการโจมตีทั้งปืนและระเบิดทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 6 คนและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากกองกำลังกะเหรี่ยงยังให้ข้อมูลอีกว่าทหารพม่าอองเซยะยังไม่สามารถเคลื่อนทัพเดินหน้าต่อไปได้และกำลังปักฐานบริเวณอยู่ที่ตีนดอยต่อหน้าตองอย่างไรก็ตามค่ะทั้งสองฝ่ายยังยิงต่อสู้กันอยู่และได้วางจัดกำลังเพื่อสกัดโจมตีบนเส้นทางเอเชียเพื่อป้องกันการเข้าพื้นที่จังหวัดเมียวดีต่อทำให้สถานการณ์ตอนนี้ทางพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงบนเส้นทางเอเชีย ยังอยู่ระดับที่ควบคุมและมีการต่อสู้กันเป็นช่วงระยะอยู่ค่ะ จากสงครามในพื้นที่ทำให้ประชาชนโดนลูกหลงเสียชีวิตถึง 7 คน รายงานสื่อ RFA แถลงว่าเหตุการณ์สู้รบทั้งสองฝ่ายระหว่างกองทัพมินอ่องหล่ายและฝ่ายปกป้องท้องถิ่นค่ะ ยิงต่อสู้กันตั้งแต่วันที่ 7 จนถึงวันที่ 17 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมา ตลอดระยะเวลา 10 วัน ทั้งสองฝ่ายยิงต่อสู้กันมาโดยตลอด ประกอบกับพื้นที่ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านกันแนตีรี อำเภอตะยะชอง จังหวัดตะนาวศรี ส่งผลให้ประชาชนทั้งเด็กและวัยกลางคนเสียชีวิตถึง 7 คนค่ะ นอกเหนือจากนี้ทหารพม่ายังใช้เครื่องบินโจมตีผ่านทางอากาศอีกและทิ้งระเบิดลงมาในหมู่บ้านโกงยินทำให้เยาวชนอายุ 15 เสียชีวิตจากการโดนสะเก็ดระเบิด ทั้งนี้ฝ่ายต่อต้านทหารยังให้ข้อมูลอีกว่าเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมในหมู่บ้านกันแนตีริและหมู่บ้านชินกัตและหมู่บ้านโกยินเซกรวมถึงหมู่บ้านการตีรีอีกหนึ่งหมู่บ้านกองทัพมินอ่องหล่ายใช้รุ่น MI2 เปิดฉากโจมตีทิ้งระเบิดลงมาในชุมชน เป็นเหตุให้ทั้งเยาวชนตั้งแต่อายุ 15 16 เสียชีวิต ส่วนผู้บาดเจ็บสาหัสมีชาวบ้านมากถึง 20 กว่าคนค่ะ ในวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมาฝ่ายกองกำลัง KNLA พร้อมกับแนวร่วมปะทะกับกองทัพมินอ่องหล่ายประชาชนบอกว่าตอนนี้ในหมู่บ้านรวมแล้วมีผู้อพยพหนีภัยกว่า 5,000 คนค่ะ ดังนั้นประชาชนกำลังขาดแคลนข้าวปลาอาหารรวมถึงยารักษาโรคเบื้องต้น ทั้งนี้จังหวัดตะนินไดแตงสงครามยิ่งหนักอุณหภูมิสงครามเพิ่มระดับประชาชนอาจจะเพิ่มขึ้นมากถึง 60,000 คนค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามข่าวพม่าผ่านช่องของเราพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ